มากันที่เรื่องของเชื้อไวรัสอีโบลานะครับที่หลายคนตื่นตระหนกว่าจะแพร่เข้าไทยหรือไม่ล่าสุดกรมควบคุมโรคก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าชาวพม่าที่ต้องสงสัยว่าติดเชื้อไวรัสอีโบลานั้นป่วยเป็นโรคมาลาเรียและไม่ได้เดินทางเข้าประเทศไทยแต่ว่ามาต่อเครื่องบินกลับประเทศพม่าเท่านั้นเปิดเผยนะครับว่ามีประวัติเดินทางมาจากหลายประเทศในทวีปแอฟริกาครับ นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าจากการตรวจสอบกับกระทรวงสาธารณสุขพม่าและสายการบินพบว่าชาวพม่าที่ต้องสงสัยติดเชื้ออีโบลาเดินทางมาจากประเทศกีนีนะครับและมีประวัติเดินทางไปในหลายประเทศในทวีปแอฟริกาเช่นโมร็อกโกส่วนประเทศไทยนั้นเป็นการต่อเครื่องของสายการบินเพื่อกลับไปยังประเทศพม่าจึงไม่ได้ผ่านด่านตรวจโรคที่สนามบินสุวรรณภูมิเพราะไม่ถือว่าเข้ามาในประเทศไทยและทางการพม่าได้แจ้งว่าชาวพม่าคนดังกล่าวป่วยเป็นโรคมาลาเรียแต่จำเป็นต้องขึ้นทะเบียนเข้าข่ายเฝ้าระวังอีโบลาเพราะว่าเดินทางกลับมาจากพื้นที่ระบาดพร้อมยืนยันมาตรการการตรวจสอบของไทยยังคงเข้มงวดทั้งการตรวจคัดกรองที่สนามบินและความพร้อมของห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์จึงขอให้ประชาชนคลายความกังวลครับ